นิยายเรื่องฆาตกรรมในเงามืด 12 ตอนจบเรื่องย่อ กัญญา นักสืบผู้เชี่ยวชาญได้รับมอบหมายให้สืบสวนคดีฆาตกรรมในบ้านพักหรูที่ผู้ตายคือ อนง นักธุรกิจหญิงชื่อดังแต่คดีนี้กลับไม่ง่ายเมื่อพบว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นเพียงการฆาตกรรมธรรมดามีเงื่อนงำและการเชื่อมโยงกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องกับคดีเก่าที่กัญญาเคยสืบสวนตอนที่1ฆาตกรรมกลางคืนบ้านพักหรูของอนงในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดมีแสงไฟสลัวส่องออกมาจากห้องนั่งเล่นตำรวจและนักสืบกำลังตรวจสอบพื้นที่ในบ้านที่นอนของอนงพบว่าเต็ม ไปด้วยรอยเลือดขณะที่กล้องวงจรปิดถูกทำลายอย่างมีระบบกัญญายืนสังเกตศพด้วยสีหน้าเย็นชามีอะไรบ้างที่ดูไม่ปกติสารวัตรเอกชัยหัวหน้าของกัญญานี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอนดูจากวิธีการวางแผนกล้องวงจรปิดถูกทำลายอย่างเป็นระบบไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยกัญญาเดินตรวจห้องนอนพวกเขารู้ว่ากำลังทำอะไรทุกอย่างถูกเตรียมการมาแล้ว แต่ยังมีบางอย่างที่ขาดไปสารวัตรเอกชัยอะไรที่ขาดไปกัญญาพึมพำแรงจูงใจคนร้ายไม่ทิ้งเบาะแสอะไรไว้แต่ต้องมีอะไรที่เชื่อมโยงกับอนงได้แน่ๆกัญญาพบเอกสารการทำธุรกิจบนโต๊ะทำงานของอนงเห็นว่ามีสัญญาธุรกิจที่ยังไม่ลงนามกัญญาหยิบเอกสารขึ้นมาดูเธอเพิ่งจะทำสัญญาอะไรบางอย่างแต่ดูเหมือนจะไม่เสร็จสิ้นวินผู้ช่วยของกัญญาเดินเข้ามานี่อาจเป็นกุญแจสำคัญอนงมีการเคลื่อนไหวทางธุรกิจใหญ่ๆเราควรเช็คบัญชีธนาคารของเธอกัญญาพยักหน้าทำเลยวินสืบหาว่ามีอะไรผิดปกติในข้อมูลการเงินของเธอบ้างฉันรู้สึกว่ามันต้องมีเบาะแสที่เราไม่เห็นตอนที่สองเงาสะท้อนของพยานห้องรับแขกในบ้านของสิริเพื่อนสนิทของอนงสิรินั่งตัวสั่นขณะให้ปากคำกับกัญญาสิริเสียงสั่งนอฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับอนงเธอเป็นคนที่เข้มแข็งแต่พักหลังดูเธอเครียดมากขึ้นกัญญานั่งลงมองหน้าเธอเศร้าเครียด เกี่ยวกับอะไรบ้างสิริพยายามจะไม่ร้องไห้เธอไม่ค่อยพูดแต่ฉันรู้ว่าเธอกำลังมีปัญหาเรื่องธุรกิจเธอบอกว่ามีคนพยายามขู่เธอคนที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจเดียวกันกัญญาเธอบอกว่าเป็นใครไหมสิริลังเลไม่แน่ชัดเธอบอกแค่ว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มการค้าที่ไม่ค่อยถูกกฎหมายเธอเริ่มมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกนี้ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้กัญญากลับมาที่สถานีตำรวจพร้อมวินวินนั่งอายุหน้าคอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของอนงวินมองจอคอมพิวเตอร์กัญญามีการโอนเงินเข้าบัญชีอนงจากแหล่งที่ดูน่าสงสัยสัญญาใหญ่ถูกลงนามแค่ไม่กี่วันก่อนที่เอ ทอจะถูกฆ่าแหล่งเงินมาจากต่างประเทศกัญญาหรีตาเป็นไปได้ว่าเธอพัวพันกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติพวกนั้นอาจมีส่วนในการฆ่าเธอวินแล้วใครล่ะที่ลงมือฆ่าเธอในคืนนี้ ตอนที่3ความจริงที่บิดเบี้ยวอพาร์ตเมนต์ของคมสันอดีตสามีของอนงกัญญามาเคาะประตูเพื่อขอสอบปากคำคมสันเปิดประตูด้วยสีหน้าไม่พอใจผมบอกคุณแล้วว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้อยู่ที่บ้านอนงคืนนั้นกัญญาจ้องเขานิ่งแต่ข้อความขู่ที่คุณส่งหาผู้ตายทำให้ฉันสงสัยคุณขู่ว่าเธอจะต้องงอจ่ายในสิ่งที่ทำไปมันหมายถึงอะไรคมสันเสียงดังขึ้นนั่นเป็นเรื่ององค์ธุรกิจเธอเอาทุกอย่างไปจากผมผมแค่โมโหแต่ผมไม่มีทางฆ่าเธอกัญญาเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นแล้วคุณอยู่ที่ไหนในคืนที่เธอตายคุณมีพอยอ หานอหรือเปล่าคมสันทำหน้าเจ็บใจผมอยู่ที่บ้านนอนอยู่ทั้งคืนไม่มีใครเห็นแต่ผมไม่ใช่คนทำแน่ๆมีคนอื่นที่เกี่ยวข้องมากกว่าแค่เรื่องส่วนตัวของผมกับเธอคมสันเดินไปหยิบเอกสารเกี่ยวกับการทำธุรกิจของเขาและส่งให้กัญญาดูคมสังนอดูนี่สิเธอเริ่มมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่ควรยุ่งผมรู้ว่าเธอพยายามเข้าสู่ธุรกิจอาวุธผิดกฎหมายกัญญายืนมองเอกสารอย่างสงสัยใครเป็นคนที่อนงติดต่อด้วยคุณรู้ไหมว่าพวกนี้เป็นใครคมสันหัวเราะเบาๆด้วยความขมขื่นผมรู้แต่ผมบอกคุณไม่ได้พวกมันอันตรายเกินไปตอนที่4เบาะแสที่หายไป สถานีตำรวจวินนั่งตรวจสอบข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ขณะกัญญาเดินเข้ามาวินมองจอคอมพิวเตอร์ด้วยความกังวลข้อมูลบางส่วนของอนงถูกลบไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนอาจเป็นคนที่เกี่ยวข้องพยายามทำลายหลักฐานกัญญานั่งลงข้างๆพวกมันคงรู้ว่าเรากำลังตามรอยลองดูว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้ตรวจสอบวินหันมามองกัญญาเธอได้รับการโอนเงินจากบัญชีลับที่อยู่ในประเทศตะวันวินจ้องที่หน้าจอเธอได้รับเงินโอนจากบัญชีลับที่ตั้งอยู่ในประเทศแถบตะวันออกกลางแหล่งเงินเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และอาวุธผิดกฎหมายกัญญาเริ่มครุ่นคิดนั่นหมายความว่าอนงไม่เพียงแค่ตกเป็นเหยื่อแต่เธออาจพัวพันกับธุรกิจพว กนี้ด้วยบางทีเธออาจจะรู้มากเกินไปจนถูกเก็บเงียบวินพยักหน้าถ้าอย่างนั้นคนที่ฆ่าเธอคงต้องเป็นคนในกลุ่มนั้นแต่เรายังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดพอกัญญารีตามองหน้าจอฉันต้องการรู้ว่าใครเป็นตัวการใหญ่ในเรื่องนี้เราต้องตามให้เจอและตามรอยเงินที่เข้าไปสู่บัญชีของอนงกัญญาออกไปเยี่ยมที่บ้านของอนงอีกครั้งเธอเดินสำรวจบริเวณบ้านและเจอกล่องเล็กๆซ่อนอยู่ใต้ตู้ในห้องนอนกัญญาเปิดกล่องและพบแฟลชไดรฟ์นี่คืออะไรเธอกลับมาที่สถานีตำรวจและเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าคอมพิวเตอร์ข้อมูลในนั้นเต็มไปด้วยบันทึกธุรกิจลับของอนงเกี่ยวกับการค้าอาวุธกัญญาดูข้อมูลอย่างตึงเครียดนี่แหละหลักฐานที่เราต้องการอนงพัวพันกับการค้าอาวุธจริงๆและมีชื่อบุคคลหลายคนที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายนี้วินหันมามองกัญญาเราต้องตามตัวคนเหล่านี้ให้เจอและเชื่อมโยงกับการตายของเธอ แต่จะเริ่มจากใครกัญญานิ่งคิดเราจะเริ่มจากคนที่ใกล้ชิดกับเธอที่สุด คนที่อนงไว้ใจให้ทำธุรกิจเหล่านี้ร่วมกับเธอ ตอนที่ 5 ในเงามืดร้านกาแฟลับที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักกัญญานั่งรอชายลึกลับที่เธอนัดหมายให้มาพบชายคนนี้เป็นคนวงในที่เคยทำธุรกิจกับอนงชายลึกลับนั่งลงข้างหน้าเธอด้วยความระวังฉันไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้มากนักแต่มันคงช่วยไม่ได้กัญญาสายตาคมกริบคุณรู้จักอนงดีพอที่จะรู้ว่าเธอพัวพันกับธุรกิจอาวุธผิดกฎหมายใช่ไหมชายลึกลับหันมามองอย่างระแวงใช่แต่เธอเริ่มรู้ตัวว่ากำลังถูกตามพวกมันไม่ปล่อยให้เธอหลุดไปง่ายๆกัญญาพวกมันคือใครชายลึกลับลังเลคุณไม่ควรจะขุดลึกไปกว่านี้พวกมันมีเครือข่ายที่ซับซ้อนมีคนใหญ่คนโตคอยหนุนหลังฉันพูดมากไม่ได้แต่แค่รู้ไว้เถอะว่าใครก็ตามที่เธอเกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆกัญญาพึมพำคุณรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าอนงชายลึกลับเงียบไปสักครู่บางทีฉันอาจจะรู้แต่คุณคงไม่อยากได้ยินชื่อหรอกเพราะมันอาจเป็นคนที่ใกล้ตัวเธอมากกว่าที่คุณคิดกัญญาจ้องตาเขาคุณบอกฉันได้ทุกอย่างแล้วฉันจะปกป้องคุณถ้าไม่บอกคุณก็จะเป็นเพียงอีกคนที่พวกมันจะกำจัดชายลึกลับลุกออกจากร้านอย่างเงียบๆโดยไม่บอก ก็อะไรเพิ่มแต่กัญญาเริ่มคิดถึงเบาะแสที่เขาทิ้งไว้ตอนที่ 6 การหักหลังบ้านของอนงที่ถูกตรวจสอบซ้ำอีกครั้งกัญญาและทีมตำรวจกลับมาหาหลักฐานเพิ่มเติมและพบจดหมายที่ถูกซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทำงานกัญญาถือจดหมายในมือขมวดคิ้วนี่มันจดหมายขู่มีคนส่งมาขู่เธอหลายฉบับแต่ทำไมเธอไม่เคยบอกใครวินเดินเข้ามาใกล้ดูเหมือนว่าเธอพยายามซ่อนบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัวของเธอกัญญาหรือบางทีเธอรู้ดีว่ามีใครในบริษัทที่เธอไว้ใจมากที่สุดกำลังหักหลังเธอกัญญาคิดถึงสิริที่เคยบอกว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับปัญหาของอนงกัญญาหันไปหาวินวินตรวจสอบทุก ก็การสื่อสารของสิริฉันรู้สึกว่าเธอปิดบังบางอย่างวินคิดว่าเธอจะเกี่ยวข้องกับการตายของอนงด้วยเหรอกัญญาตัดสินใจแน่วแน่ถ้าเธอไม่เกี่ยวข้องกับการฆ่าเธอก็ต้องรู้ว่าใครเป็นคนทำแน่ตอนที่ 7 ใบหน้าที่แท้จริงสถานที่บ้านของสิริกัญญามาที่นี่เพื่อสอบถามอีกครั้งสิริดูตกใจที่เห็นเธอมาโดยไม่บอกล่วงหน้าสิริทำหน้าตกใจทำไมคุณถึงมาที่นี่อีกฉันบอกไปหมดแล้วกัญญานั่งลงและสบตาเธอคุณบอกแค่สิ่งที่คุณยาก่อให้เรารู้แต่ฉันเชื่อว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณปิดบังสิริหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยฉันไม่รู้ว่าคุณพูดถึงอะไรกัญญาเสีย ยงเข้มคุณรู้ว่าอนงเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายและคุณก็กำลังร่วมมือกับพวกนั้นคุณคิดว่าไม่มีใครจับได้แต่ความจริงจะต้องปรากฏสิริเริ่มเครียดฉันไม่ได้ทำอะไรฉันแค่เป็นเพื่อนกับเธอกัญญาจ้องเธอนิ่งแล้วทำไมคุณถึงได้รับเงินโอนจากบัญชีลับในชื่อของบริษัทเดียวกับอนงเราเจอหลักฐานแล้วสิริเงียบไปสีหน้าเต็มไปด้วยความกลัว ตอนที่ 8 การเชื่อมโยงสถานีตำรวจวินกำลังตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากบัญชีลับขณะเดียวกันกัญญาก็เดินเข้ามาหลังจากสอบสวนสิริวินดูเหมือนสิริเกี่ยวข้องกับธุรกิจของอนงมากกว่าที่เราคิดเธอเป็นผู้รับเงินโอนโดยตรงจากแก๊งนั้นกัญญาวินจ้องหน้าจอสิริได้รับเงินจากบัญชีที่โยงใยกับกลุ่มค้าอาวุธพวกนี้ไม่ธรรมดาเธอไม่ใช่แค่เพื่อนที่คอยรับฟังแต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจทั้งหมดนี้กัญญาครุ่นคิดมันทำให้เรื่องชัดขึ้นสิริไม่เพียงแค่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอนงแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการจัดการ ด้านการเงินด้วยวินคิดว่าเธออาจเป็นคนบงการการฆ่าหรือเปล่ากัญญาพยักหน้าเบาๆเป็นไปได้แต่เราต้องการหลักฐานที่แน่นกว่านี้เราต้องหาทางเชื่อมโยงการตายของอนงกับกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังธุรกิจเถื่อนนี้ให้ได้วิฉันเจอชื่อหลายคนในรายชื่อผู้รับเงินโอนเข้ามาที่เกี่ยวโยงกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้ใหญ่กว่าที่เราคิดแน่กัญญาและวินได้รับคำสั่งให้จับตาดูสิริอย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันพวกเขาก็เริ่มสืบหาตัวผู้บงการใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มค้าอาวุธตอนที่ 9 เงื่อนงำที่หลงเหลือโรงแรมหรูแห่งหนึ่งกัญญาปลอมตัวเป็นนักธุรกิจที่สนใจซื้ออาวุธผิดกฎหมายเพื่อติดต่อกับหนึ่งในสมาชิกแก๊งที่เกี่ยวข้องกับอนงสมาชิกแก๊งชายวัยกลางคนแต่งตัวหรูหราคุณต้องการอาวุธแบบไหนเรามีทุกอย่างที่คุณต้องการแต่ต้องเตรียมเงินไว้ให้ดีกัญญามองเขาด้วยสายตาเยือกเย็นฉันต้องการของที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดคุณรับรองได้ใช่ไหมว่าการจัดส่งจะปลอดภัยสมาชิกแก๊งหัวเราะเบาๆเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ถ้าคุณมีเงินเรื่องทุกอย่างจะจบลงด้วยดี แต่คุณแน่ใจแล้วหรือที่จะเข้าไปพัวพันกับพวกเรากัญญาพยักหน้าฉันรู้ว่าธุรกิจนี้อันตรายแต่ถ้าได้เงินมากพอ ฉันก็พร้อมเสี่ยงสมาชิกแก๊งรีตามองเธอดีฉันจะจัดการให้กัญญากลับไปที่รถและรายงานให้วินทราบเกี่ยวกับการนัดหมายส่งอาวุธในวันถัดไปกัญญาผ่านวิทยุสื่อสารพวกเขาเริ่มไว้วางใจฉันนะส่งของกันพรุ่งนี้ฉันต้องการหน่วยสนับสนุนเพื่อดักจับพวกนี้วินระวังตัวด้วยนะกัญญาพวกนี้อันตรายถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณต้องออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุดกัญญาถอนหายใจเบาๆฉันรู้แต่นี่คือโอกาสเดียวที่จะจับพวกนี้ได้ฉันต้องทำให้มันสำเร็จตอนที่ 10กับดักที่เปิดเผยโกดังร้างริมแม่นพวกของแก๊งเตรียมการจัดส่งอาวุธกัญญาปลอมตัวเข้าไปเพื่อสังเกตการณ์ก่อนที่จะรายงานตำแหน่งให้ทีมตำรวจทราบหัวหน้าแก๊งชายร่างใหญ่สั่งการคนของเขาเอาของขึ้นเรือเร็วเข้าเราต้องรีบก่อ อนที่ตำรวจจะตามเจอกัญญาแอบฟังจากมุมหนึ่งขณะรายงานผ่านวิทยุพวกเขากำลังขนของขึ้นเรือฉันต้องการหน่วยสนับสนุนทันทีส่งกำลังเข้ามาวินเสียงตอบกลับมาทางวิทยุกำลังจะถึงที่นั่นอีกไม่กี่นาทีอดทนไว้นะกัญญากระซิบเร็วเข้าพวกเขาเริ่มสงสัยแล้วขณะที่กัญญากำลังสังเกตการหัวหน้าแก๊งสังเกตเห็นเธอและเริ่มสงสัยก่อนที่จะส่งคนมาตรวจสอบกัญญาพยายามหลบซ่อนแต่เกือบถูกจับได้ลูกน้องหัวหน้าแก๊งตะโกนมีคนแอบฟังอยู่ที่นี่จับตัวมันมา กัญญาวิ่งหนีไปยังทางออกพวกเขารู้ตัวแล้วฉันต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ตอนที่ 11 เผชิญหน้ากับความจริงสถานีตำรวจหลังจากการจับกุมสำเร็จกัญญากลับมาพร้อมกับหลักฐานที่เชื่อมโยงหัวหน้าแก๊งกับการตายของอนงวินเดินเข้ามาทักทายคุณทำได้ดีมากกัญญาเราได้หลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องพวกมันแล้วกัญญาถอนหายใจแต่ยังไม่จบฉันยังต้องหาว่าใครในกลุ่มของอนงเป็นคนวางแผนฆ่าเธอจริงๆวินหันไปมองเอกสารทุกอย่างชี้ไปที่สิริเธอเกี่ยวข้องกับเงินโอนและการติดต่อกับแก๊งกัญญาสีหน้าเคร่งเครียดใช่แต่เธอไม่ได้ทำคนเดียวยังมีอีกคนที่สั่งการฉันคิดว่าคนนี้อาจอยู่ใน เงามืดมาตลอดตอนที่ 12 บทสรุปของเงามืดบ้านของสิริกัญญาเดินทางมาหาสิริเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเผชิญหน้ากับความจริงสิริดูสงบนิ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลกัญญามองสิริตรงๆคุณคือคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของอนงใช่ไหมสิรินิ่งไปสักพักก่อนตอบคุณรู้มาตลอดไม่ใช่หรือฉันไม่เคยต้องการให้เรื่ององไปไกลขนาดนี้แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้กัญญาคุณวางแผนให้อนงเข้าไปพัวพันกับการค้าอาวุธและเมื่อเธอต้องการออกจากธุรกิจนี้คุณก็ฆ่าเธอเพราะกลัวว่าเธอจะเปิดเผยความจริงสิริยิ้มเบาๆแต่แฝงความเศร้าอนงทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิง เธอเริ่มตระหนักว่าธุรกิจของเราคืออะไรและเมื่อเธอพยายามจะหาทางออกฉันก็ไม่มีทางเลือกกัญญาสีหน้าเข้มคุณทำลายทุกอย่างเพียงเพราะกลัวว่าจะเสียผลประโยชน์คุณฆ่าเพื่อนของคุณเองสิริเสียงสั่นเล็กน้อยฉันไม่อยากทำแต่ฉันไม่มีทางเลือกพวกนั้นบังคับฉันกัญญายืนขึ้นสิริคุณจะต้องรับผิดเนื้อหานี้อาจละเมิดนโยบายการใช้งานของเราเราเข้าใจผิดใช่ไหมโปรดบอกเราโดยกดไม่ชอบคำตอบนี้สิรินั่งนิ่งไปพักหนึ่งก่อนที่จะหัวเราะเบาๆอย่างเย้ยหยันรับผิดเหรอกัญญาคุณไม่รู้หรอกว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฉันทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับพวกนั้นคุณจะทำยังไง หนีไปเหมือนคนขี้ขลาดเหรอหรือจะยอมเสียทุกอย่างกัญญามองสิริด้วยสายตาเย็นชาคุณมีทางเลือกเสมอแต่คุณเลือกทางที่ผิดคุณเลือกที่จะฆ่าเพื่อนของตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองสิริเสียงแหลมขึ้นฉันไม่มีทางเลือกอนงรู้มากเกินไปเธอคิดจะหนีแต่ฉันไม่สามารถปล่อยให้เธอไปได้ถ้าพวกมันรู้ว่าฉันกำลังถูกหักหลังพวกมันจะฆ่าฉันกัญญาถอนหายใจแต่ตอนนี้คุณก็ถูกเปิดโปงมาแล้วคุณจะไม่รอดพ้นความยุติธรรมสิริลุกขึ้นยืนและเริ่มสั่นคุณคิดว่าการจับฉันมันจะหยุดทุกอย่างเหรอพวกนั้นมีคนหนุนหลังมากกว่าที่คุณคิดพวกคุณตำรวจไม่มีวันตามจับพวกมันได้พวกมันจะกลับมาและฉันจะไม่ใช่คน ดียัวที่ถูกเก็บกัญญาเดินออกจากบ้านของสิริพร้อมกับหลักฐานที่แน่นหนาวินมารออยู่ข้างนอกสายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลเมื่อเห็นกัญญาเดินออกมาอย่างเงียบๆวินถามเบาๆเป็นยังไงบ้างกัญญามองเขาและพยักหน้าเบาๆเธอสารภาพทุกอย่างแล้วเราจับตัวสิริได้แต่พวกที่อยู่เบื้องหลังยังไม่จบมันจะไม่ง่ายอย่างที่คิดวินถอนหายใจ สิริเป็นแค่ส่วนเล็กๆของเครือข่ายใหญ่พวกเราจะต้องตามล่าตัวการที่แท้จริงต่อไปกัญญาใช่เราอาจจับคนที่ฆ่าอนงได้แล้วแต่การเปิดโปงเครือข่ายพวกนี้ยังไม่สิ้นสุดพวกมันซับซ้อนและอันตรายยิ่งกว่าที่เราคิดฉากสุดท้ายขณะที่กัญญาและวินมองดูสิริถูกพาตัวขึ้นรถตำรวจสิริหันกลับมาสบตากับกัญญาเป็นครั้งสุดท้ายรอยยิ้มเย้ยหยันยังคงอยู่บนใบหน้าของเธอก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไป กัญญาพึมพำเบาๆเศร้านี่อาจไม่ใช่จุดจบของทุกอย่างแต่มันคือจุดเริ่มต้นวินหันมามองกัญญาเศร้าพวกเราจะสู้ต่อไปจนกว่าจะหยุดพวกมันได้กัญญาพยักหน้าเศร้าใช่เราต้องหยุดทุกอย่างก่อนที่มันจะลุกลามไปมากกว่านี้จบบริบูรณ์เรื่องราวนี้ปิดฉากลงด้วยการจับตัวสิริผู้ที่อยู่เบื้องหลังงอการฆ่าอนงแต่เครือข่ายอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธและอาชญากรรมข้ามชาตินั้นยังคงดำเนินอยู่การสืบสวนของกัญญาและทีมตำรวจยังไม่จบลงพวกเขาจะต้องสู้ต่อไปเพื่อหยุดยั้งเครือข่ายนี้และนำความยุติธรรมมาสู่คนที่ถูกทำร้ายอผู้เขียนปากกาไร้เสียง